สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดท้าทายกันนะคะ ในหน้าที่ หกสิบสาม นั่นเองค่ะ และในหน้าที่ หกสิบสาม นะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดท้าทาย เด็กๆสามารถหาได้หลายคำตอบ บางคนไม่เหมือนเพื่อนหรือคิดไม่เหมือนครูก็ได้นะคะ เด็กๆเปิดหน้าที่ หกสิบสาม พร้อมกันเลยนะคะ ในข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าให้เติมเลขโดดที่หายไป เลขโดดของเราครูบอกแล้วว่าเลขโดดคือเลขตัวเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายไม่มีเพื่อนเลย ก็คือเลข ศูนย์ ถึงเลข เก้า ลงไป ก็คือให้เราเติมเลข ศูนย์ ถึง เก้า ลงไปช่องนี้ ตัวตั้ง ให้เติมใส่ตัวตั้ง และบวกกันแล้วให้ได้เท่ากับ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น ก็คือตัวบวก ตัวบวก บวกกันแล้วให้ได้เท่ากับ หนึ่งหมื่น เลขโดดอะไรก็ได้ อ่ะ ครูจะสมมุติ เอ้ย หนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งหมื่นสิ หนึ่งแสน ครูขอโทษ หนึ่งแสน จำนวนไหนที่บวกกับจำนวนไหนที่ได้เท่ากับ หนึ่งแสน ครูกำหนดเป็นเลข ห้า เลข เจ็ด เลข สาม เลข หก เลข เก้า ตัวบวกก็คือ อ่ะ เก้า บวกอะไรได้ ศูนย์ ก็คือ เก้า บวก หนึ่ง เท่ากับ สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง หก บวก หนึ่ง เป็น เจ็ด เจ็ด บวกอะไรแล้วได้เท่ากับ ศูนย์ ก็ เจ็ด บวก สาม เท่ากับ สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง หนึ่ง เป็น สาม เป็น สี่ สี่ บวกอะไรเท่ากับ ศูนย์ ก็เป็น สี่ บวก หก หก ก็รวมกันแล้วเท่ากับ สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง เจ็ด เท่ากับตัวทด แปด แปด บวกอะไรเท่ากับ สิบ ก็ แปด บวก สอง เท่ากับ สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง ห้า บวก หนึ่ง กับตัวทด ห้า เป็น หก หก บวกอะไรแล้วได้เท่ากับ สิบ ก็เป็น หก บวก สี่ ดังนั้นตัวเลขโดดครูก็ได้เลข สอง ตัวตั้งและตัวบวกนั่นเองค่ะ แล้วถ้าเป็นวิธีลบล่ะ เราจะใส่ตัวเลขไหน ตัวตั้งและตัวลบ ลบกันแล้วได้เท่ากับ แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เลขโดดเติมซ้ำได้ เขาไม่ได้บอกว่าซ้ำไม่ซ้ำ ดังนั้นให้เติมซ้ำได้ ครูจะเป็นเลข อ่ะ ให้เป็นเลข ศูนย์ ศูนย์ ก็คือ หนึ่งแสน ลบกับอะไรแล้วได้เท่ากับ แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด ก็คือลบกับเท่าไหร่คะ อ่ะ ศูนย์ เท่ากับ สอง เก้า เก้า ลบ เท่ากับ หนึ่ง อันนี้ก็เหลือ เก้า เก้า เท่ากับ หนึ่ง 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 ถูกไหมคะ อ่ะ ถูกไหมนะ ศูนย์ ทด หนึ่ง ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง ศูนย์ ทด หนึ่ง โอเค ถูกแล้ว ดังนั้นเลขโดดที่ครูได้ก็คือตัวตั้งและตัวบวกดังนี้นั่นเองค่ะ และมาดูในข้อที่สอง ในข้อที่สองนั้นให้ใส่ตัวเลข เลขโดดเหมือนเดิมเลย แต่ว่า อ้าว ครูโดดมาข้อสาม ข้อสอง อ่ะ ดูข้อสองก่อนนะคะ ในข้อสอง มีสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลม สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมบวกกันแล้วได้เท่ากับ ยี่สิบสาม เราจะเอาตัวเลขอะไรก็ได้ มีคำตอบที่หลากหลายมาก ครูจะยกตัวอย่างตัวเลข หก เลขอะไรอีก เลขเก้า หกบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกอะไรได้เท่ากับ ยี่สิบสาม สิบห้าบวกแปด อ่ะ ครูได้แล้ว สี่เหลี่ยมของครูเป็น หก สามเหลี่ยมเป็น เก้า วงกลมเป็น แปด มันก็คือ หกร้อยเก้าสิบแปด บวกด้วย วงกลมเป็น แปด ไปอย่างไวเลยนะคะ เป็น หก เป็น เก้า แปดร้อยหกสิบเก้า บวกด้วย เก้า แปด หก เป็น เก้าร้อยแปดสิบหก บวกกันแล้วได้เท่ากับเท่าไหร่คะ บวกกันเลยใส่สาม ทด หนึ่ง หก สิบห้า เดี๋ยวนะ สิบห้า สิบห้า บวกแปด เป็น ยี่สิบสาม ทดสองสิ แปด เป็น หก เป็น สิบห้า สิบห้า บวกแปด เป็น ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ใส่ห้า ทด สอง เก้า บวกแปด เป็น สิบเจ็ด สิบเจ็ด บวกหก เป็น ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อ่ะ คำตอบของครูก็ได้ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั่นเอง คำตอบมีหลากหลายนะคะ ซ้ำได้ หรือไม่เหมือนครูไม่เหมือนเพื่อนก็ได้นะคะ อ่ะ เราย้อนมาดูในข้อที่สามของเรา ข้อที่สามเขากำหนดตัวนี้มาให้ แล้วให้หาว่า A B C D E ต้องแทนตัวเลขอะไร สมมุติว่าครูจะให้ B เป็น อ่ะ B เป็นสาม ห้าบวกสาม ดังนั้น E ก็ต้องเท่ากับ แปด C บวกอะไร สี่ บวก C เท่ากับ หนึ่ง อะไรที่ลงท้ายด้วยหนึ่ง สี่บวก เท่าไหร่คะ สี่บวก เจ็ด เจ็ด เท่ากับ สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทด หนึ่ง A A ของเราต้องเป็นเท่าไหร่ดี อ่ะ ครูให้ A เป็น ครูให้ A เป็น สี่ สี่ บวกกับตัวทดอีกหนึ่งเป็น ห้า ห้า บวกสองเป็น เจ็ด ดังนั้น D ของเราก็คือ เจ็ด เรารู้แล้วว่า B B คือ สาม A คือ สี่ C คือ เจ็ด D คือ เจ็ด E คือ แปด คำตอบ อ่ะ ขออภัย E คือ แปด คำตอบนี้จะเหมือนกับครูก็ได้หรือไม่เหมือนก็ได้นะคะ มีหลายคำตอบค่ะ เรามาต่อกันที่หน้า หกสิบสี่ ข้อที่สี่นะคะ ในข้อนี้เขาไม่ได้ให้เราแสดงวิธีทำ แต่ว่าให้เราแสดงวิธีคิดและหาคำตอบที่อยากทราบมา เขาบอกว่าบริษัทแห่งหนึ่งมีสาขาย่อยทุกจังหวัด มีพนักงานหญิงมากกว่าพนักงานชาย หนึ่งหมื่น เอ่อ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด คน มีพนักงานชายมากกว่าผู้จัดการสาขา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบเก้า คน ถ้าผู้จัดการสาขา แปดร้อยห้าสิบสี่ คน บริษัทนี้มีพนักงานชายกี่คนและพนักงานหญิงกี่คน สิ่งที่เขาให้มาก็คือ พนักงานหญิงมากกว่าพนักงานชาย พนักงานชายมากกว่าผู้จัดการสาขา และผู้จัดการสาขาเท่านี้คน เขาอยากทราบว่าชายเท่าไหร่ หญิงเท่าไหร่ ถ้าเราจะหาจำนวนของชายและหญิง ตอนนี้เรารู้แล้วยังว่าชายมีจำนวนเท่าไหร่ ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ แล้วเรารู้แล้วยังว่าหญิงเท่าไหร่ อ่า แน่นอนว่ายังไม่รู้เหมือนกัน ดังนั้นเราต้องหาก่อนว่าชาย ตรงนี้เลยค่ะ สิ่งที่เราได้มา ชายมากกว่าผู้จัดการสาขาและถ้าผู้จัดการสาขามีเท่านี้ ดังนั้นเราสามารถหาชายได้ ชายมากกว่าผู้จัดการสาขา ดังนั้นเราก็คือ อ่ะ พนักงานครูขอเขียนย่อนะคะ พอ อ่ะ พอนง พนักงาน เอาไหม พนักงานชายมากกว่า ผู้จัดการ มากกว่ากันอยู่เท่าไหร่ต้องเป็นวิธี อ่า วิธีอะไรเอ่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบเก้า เรารู้แล้วว่าผู้จัดการสาขา ผู้จัดการสาขาคือ แปดร้อยห้าสิบสี่ แต่พนักงานชาย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบเก้า พนักงานชายมากกว่าแน่นอนว่าต้องเป็นวิธีบวก อ่ะ บวกกับ แปดร้อยห้าสิบสี่ เราก็จะได้เท่ากับพนักงาน อ่ะ ครูเขียนผิด พนักงานชาย เราจะได้ เอาไหมนะ เดี๋ยวพวกเราไม่เข้าใจ ครูขอเขียนย่อพนักงาน เราจะลบกันเลย เอ้ย บวกกันแล้วเราจะได้จำนวนพนักงานชาย ดังนั้นพนักงานชายของเราก็คือ เท่าไหร่ครูไม่รู้ ครูขอไม่เขียนดีกว่า และเราก็ไปหาอีกว่า เราไปหาตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เลย มีพนักงานหญิงมากกว่าพนักงานชาย เรารู้พนักงานชายแล้ว ดังนั้น หญิงมากกว่าชาย ดังนั้นเราต้องเอาตัวไหนคะ จำนวนพนักงานชาย มาบวกกับตัวนี้ ใช่ไหมเอ่ย อ่ะ ครูจะให้พนักงานชายเป็นสี่เหลี่ยม พนักงานหญิง พนักงานหญิง ก็คือเครื่องจะเท่ากับเท่าไหร่คะ พนักงานหญิงมากกว่า ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นหกพันสอง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด บวกด้วยพนักงานชาย หรือตรงนี้ อ่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสอง อันนี้เหมือนกันนะคะ ให้เด็กๆหาคำตอบเองนะคะ อ่ะ ดังนั้นเราก็จะได้พนักงานชายและจะได้พนักงานหญิงนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆหาคำตอบเองค่ะ อ่ะ ต่อไปในข้อที่ห้า เขาบอกว่าหาจำนวนห้าหลักของจำนวนแต่ละหลักเป็นเลขโดดตัวเดียวกัน เลขโดดตัวเดียวกัน และจำนวนห้าหลักของสองจำนวนนั้นบวกกันได้ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และลบกันได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เลขโดด ครูบอกแล้วว่าเลขโดดก็คือเลขศูนย์ถึงเลข เก้า ศูนย์เลข อ่า เราคิดสั้นๆ เอาแค่หลักเดียวก่อน ตัวเลขโดดเลขอะไรที่บวกกันแล้วได้เท่ากับ เก้า อ่ะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ครูจะให้เป็นเลข เป็นบวกกัน บวกกันเท่ากับ เก้า ลบกันเท่ากับ หนึ่ง ครูจะจับคู่ตัวเลขอะไรที่บวกกันได้ เก้า หนึ่ง หนึ่งกับ หนึ่งบวกแปดเท่ากับ เก้า แต่ถ้า อ่ะ เอาใหม่ แปด แปดลบหนึ่ง เอ้ย แปดบวกหนึ่งเท่ากับ เก้า แต่ว่า แปด ลบหนึ่ง เท่ากับ เก้า ไหมคะ เอ้ย เท่ากับ หนึ่ง ไหมคะ ไม่เท่ากัน ดังนั้น แปด กับ หนึ่ง ใช้ไม่ได้ ต่อไปครูให้ เจ็ด กับบวกอะไรเท่ากับ เก้า เจ็ด กับ สอง เท่ากับ เก้า แต่ว่า เอาใหม่ อันนี้บวกกันได้ เก้า จริง แต่อันนี้ไม่ เอ้ย ได้ แปด ต่อไปครูจะให้เป็น เจ็ด บวก สอง โอเคว่าเท่ากับ เก้า แต่ว่า เจ็ด ลบ สอง เท่ากับ หนึ่ง ไหมคะ เจ็ด ลบ สอง ไม่เท่ากับ หนึ่ง แสดงว่าเลข เจ็ด กับเลข สอง ใช้ไม่ได้ ต่อไปเลข หก แปด เจ็ด ต่อไปเลข หก กับเลข สาม หก บวก สาม โอเคว่าเท่ากับ เก้า แต่ว่า หก ลบ สาม เท่ากับ เก้า ไหมคะ หก ลบ สาม เท่ากับ สาม ไม่เท่ากับ เก้า เลข หก กับเลข สาม ใช้ไม่ได้ ต่อไปเลข หก แล้วก็เลข ห้า เลข ห้า กับเลข สี่ ห้า บวก สี่ โอเค เท่ากับ เก้า และ ห้า ลบ สี่ เท่ากับ หนึ่ง ไหมคะ อ่า แน่นอนว่า ห้า กับ สี่ เท่ากับ หนึ่ง ดังนั้น เลขที่ใช้ได้ก็คือเลข ห้า กับเลข สี่ นั่นเองค่ะ คราวนี้มาดูว่าจำนวน ห้า หลัก ห้า หลักก็คือหน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น ก็คือมีหลักหมื่น ดังนั้นก็จะเป็น ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บวกกับเท่าไหร่เอ่ย สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ เอ้ย สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่ เออ สี่สิบสี่ เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ก็จะเท่ากับ เก้า เก้า เราได้แล้วว่าบวกกันเท่ากับเก้า แล้วถ้าลบกันล่ะ ลบกันก็จะเป็นจำนวนเดิมเลย ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ลบกับ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ลบกันได้เท่ากับ เท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด อ่า แน่นอนว่าจำนวนสองหลักนั่นก็คือเลขอะไรคะ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ เรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและการลบกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บวกด้วย สองพันสามร้อยหกสิบ จากประโยคสัญลักษณ์นี้ครูจะสร้างโจทย์ว่าเดือน เดือนมกราคม ครูออมเงินได้ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท เดือนกุมภาพันธ์ ครูออมเงินได้ สองพันสามร้อยหกสิบ บาท เดือนมกราคมและเดือนกุมภาพันธ์ ครูออมเงินได้ทั้งหมดกี่บาท เราสามารถสร้างโจทย์ปัญหานี้ได้เลยนะคะ อ่ะ หรือถ้าเป็นวิธีลบ ครูก็สามารถสร้างจากตัวเลขเดิมได้ ครูต้องการซื้อโทรทัศน์ในราคา แปดพันเก้า ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท แต่ตอนนี้ครูเก็บเงินได้ สองพันสามร้อยหกสิบ บาท ครูต้องเก็บเงินเท่าไหร่ถึงจะสามารถซื้อโทรทัศน์ได้ ก็สามารถเป็นวิธีลบในโจทย์ประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้ได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นให้เด็กๆนะคะ สร้างโจทย์ปัญหาในหน้าที่ หกสิบเอ็ด และ หกสิบสอง นั่นเองค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ เด็กๆก็จะมีแบบฝึกหัดท้าทายและสิ่งที่ครูพาทำในแบบฝึกหัดท้าทายแล้วนะคะ และงานในวันนี้เด็กๆก็จะได้ในหน้าที่ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง ในเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหานั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้ครูฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะ และในวันนี้ครูขอลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ